เหลือ 379,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะไมล์น้อยมากเลย ไมล์อยู่ที่ 48,000นะคะ ตัวไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์ LED นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอก อันนี้จะเป็นแม็กแต่งนะคะของ Inferno นะคะ ขอบ 18 นะคะ ตัวเครื่องเล่นนะคะ จะเป็นเครื่องเล่นวิทยุนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้ มี CD ให้ด้วยนะคะ แม็กไลเนอร์นะคะ ใหม่มากๆเลยนะคะสภาพดีมาก เจ้าของเก่าดูแลดีมากๆเลย สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้าน 2 ถนนซ่อมสร้างปทุมธานีนะคะ วันนี้เรามีแคปยกสูงไมล์น้อยผ่อนถูกด้วยกับเจ้าคันนี้เลย Isuzu D-MAX Hi-Lander นะคะ ตัว L ปี 2019 นะคะ เรามาดูรถกันว่ารถน่าใช้กันมากขนาดไหนนะคะ เริ่มจากตัวกระจังหน้าก่อนเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ เนียนๆ สวยๆเลย คันนี้ขาวๆ สวยๆ เลยนะคะ ตัวไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์ LED นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ด้วย ตัวแม็กนะคะ อันนี้จะเป็นแม็กแต่งนะคะของ Inferno นะคะ ขอบ 18 นะคะ ยางนะคะ สภาพดีใช้งานได้ยาวๆเลยคันนี้ตัวกระจกนะคะจะเป็นกระจกพับมือ แล้วก็นี่สติกเกอร์นูนเดิมๆจากโรงงานนะคะ มีบันไดเหยียบให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่เปิดโครเมียม คิ้วกันสาดก็มีให้ด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้เป็น Open Cab นะคะ แคปเปิดได้นะคะ กว้างๆเลยขนของได้สบายนะคะ มาดูรอยบากกันค่ะ รอยบากนะคะยางแน่น ๆ เลยมันอาจจะมองยากหน่อยนะคะ แต่ว่ารอยบากก็คือสวยคมกริบนะคะ ไม่เคยชนมาแน่นอนนะคะ เรามาดูซอกประตูกันบ้างนะคะน็อตเดิมๆนะคะ เนียนๆเลย ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยขันไม่เคยถอดนะคะ แล้วก็สีด้านข้างก็คือสวยๆ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ คันนี้สวยมากๆเลย มาดูท้ายกระบะกันบ้างนะคะ ท้ายสวยๆ ไม่เคยชนมาแน่นอนนะคะ สติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานนะคะ มีกันชนแล้วก็มียางอะไหล่ให้ด้วยนะคะ ที่เปิดกระบะโครเมียม แล้วก็แม็กไลเนอร์นะคะ ใหม่มากๆเลยนะคะสภาพดีมากเจ้าของเก่าดูแลดีมากๆเลย แล้วก็ตัวน็อตนะคะ ก็คือไม่เคยถอดทั้งซ้ายทั้งขวาเลย แม็กไลเนอร์สภาพดีมากนะคะ ยังกับไม่เคยใช้งานมาก่อนเลย ด้านนี้อีกด้านหนึ่งนะคะ สวยๆเหมือนกันนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยบุบเลยนะคะ แล้วก็รอยบากด้านนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ รอยบากของฝั่งนี้นะคะ เหมือนกันเลย สวยๆเลยนะคะคันนี้นะคะ เดิมๆไม่เคยชนมาแน่นอนนะคะ ซอกประตูของด้านนี้เป็นยังไงน็อตเนียนๆเลยสวยๆเลยนะคะ เหมือนกันเลยซอกประตูแห้งๆสวยๆเลย เครื่องมือของคันนี้นะคะ ก็คือมีให้ครบเลยประตูนะคะสวยๆเลยตรงนี้เรามาดูตรงนี้กันบ้างนะคะ ตรงนี้จะมีที่ปรับไฟให้ด้วยนะคะ3ระดับ แล้วก็มีช่องใส่ของให้ด้วยตรงนี้ เปิดออกมาก็จะเป็นที่ใส่ฟิวส์นะคะเราไปดูข้างในกันดีกว่า มาค่ะภายในนะคะ สวยแล้วก็สภาพดีมากๆเลยเดี๋ยวให้ดูเบาะแคปกันก่อนนะคะเบาะแคปนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ ด้ายแดงสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็เบาะด้านหน้าจะเป็นเบาะผ้านะคะ ตัวเครื่องเล่นนะคะ จะเป็นเครื่องเล่นวิทยุนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้มี CD ให้ด้วยนะคะ เกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ ได้หัวเกียร์แต่งไปด้วยนะคะแล้วก็เรามาดูตัวคอนโซลด้านหน้านะคะ คอนโซลด้านหน้าก็คือสภาพดีมากๆเลยนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วน ตรงกลางมีช่องเก็บของให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็มีที่เก็บของให้ด้วย แล้วก็มีที่ชาร์จแบตนะคะ นี่ชุดเครื่องชุดคู่มือ <laughs> ชุดคู่มือก็คือมีให้ครบเลยนะคะ แล้วก็ตัวกระจกด้านหน้านะคะ จะเป็นอาจจะมีเป็นกระจกตัดแสงด้วยนี่ที่ใส่แว่นก็มีนะคะ พวกระบบไฟก็คือใช้งานได้ปกติเลยนะแล้วก็ตรงนี้ก็คือยังไม่ได้แกะเลยนะคะ คันนี้นะคะไมล์น้อยมากเลย ไมล์อยู่ที่ 48,000นะคะ ก็คือตกปีละประมาณ 8,000 นะคะ ถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลย ใครได้ไปนี่คือโคตรคุ้มเลยนะคะ เราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า ห้องเครื่องนะคะ สวยมากๆเลย มาพร้อมเครื่องยนต์ 1.9 150 แรงม้านะคะ เครื่องเดิมๆฟิตๆไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลย มาดูตัวคานกันบ้างนะคะ คานนะคะเป็นคานเดิมๆนะคะ สวยๆเลยน็อตนะคะ ไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะคะ ไม่เคยชนมาแน่นอนนะคะน็อตทุกตัวยังอยู่ครบนะคะแผ่นเพจก็คือยังอยู่นะคะนี่ด้านขวาก็เหมือนกันเลย แล้วก็น็อตฝากระโปรงก็ไม่เคยถอดนะคะ เนียนๆเลยฝากระโปรงไม่เคยเปลี่ยนนะคะ มีแผ่นกันความร้อนให้ด้วยสติกเกอร์ก็คือยังอยู่ครบนะคะ คันนี้นะคะไม่โครงไม่เคยตัดแต่งนะคะ เดิมๆเลย แล้วก็ทางเรารับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีหรือ 10,000 กิโลด้วย สวยๆ แบบนี้นะคะ เราเปิดราคาอยู่ที่ 49,000 บาทนะคะ แต่พิเศษสำหรับลูกค้าที่ทักเพจเข้ามานะคะ ลดไปเลย 30,000 บาท เหลือ 379,000 บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อสดไม่เก็บแวตแน่นอนค่ะ ผ่อนสบายๆเพียง 7,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะคะ และยังไม่พอยังฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการ แล้วก็จะส่งรถฟรีทั่วประเทศด้วย รถเต็นท์เราผ่านการตรวจรับรองคุณภาพมากกว่า 200 จุด รับประกันเลยว่าคุณภาพแน่นๆ เกรด A ทุกคัน เต็นท์เรามีเล่มพร้อมโอนทุกคัน ไม่บิดเต็นท์หนีแน่นอนสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามานะคะ ทางเรามี 3 เพจตามนี้เลย แล้วก็มี TikTok อีก 2 ช่องทางนะคะ ตามนี้เลย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจ หรือว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลย บ๊ายบาย